สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกสิมานะครับพามาเบิงความแตกต่างนะครับของการ นะครับใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันในช่วงอายุ หลังจาก4 เดือนไปแล้วนะครับ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนนะครับแต่ว่านะครับ ใส่ในรูปแบบของนะครับปุ๋ยเม็ดนะครับ ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับ จะเฮ็ดให้ ใบนะครับเริ่มร่วงนะครับ ใบเริ่มร่วง เริ่มลงหัวนะครับมันเริ่มลงหัวนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าฟังทั้งนี้นะครับยังบ่ทันได้ใส่นะครับ ฟังทั้งนี้ยังบ่ทันได้ใส่เพราะว่าจะเฮ็ดให้เห็นความแตกต่างว่าการใส่ปุ๋ยระเบิดหัว กับบ่ทันได้ใส่นะครับ เพราะว่า ใบที่ยังบ่ทันได้ใส่แปลงนี้นะครับอยู่ข้างกันนี่นะครับมันก็จึงยังจะเป็นใบสี ยังที่มีเป็นใบนะครับหนาอยู่คือเก่าอยู่นะครับผมมันก็จะคอยร่วงของมันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านะครับ แปลงนี้ก็จะใส่คือกันนะครับ อยู่ข้างๆกันนี่แหละนะครับ แต่ว่าให้เห็นความแตกต่างก่อนระหว่างการใส่กับบ่ใส่เพราะว่ามันสิดีแบบใดนะครับ ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ใบเริ่มจะร่วงนะครับจะเหลียวเห็นตั้งแต่ลำต้นนะครับ นี่ครับเพิ่นจะปรับตัวให้ลงหัวนะครับใบจะเริ่มผลิออกนะครับ นี่ครับ ตัวที่บ่ทันได้ใส่นะครับ มันยังสิเป็นใบเขียวอยู่นะครับแต่ว่าก็ จะใส่นะครับสิใส่คือกันนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่นะครับ อาจจะว่า ให้เห็นความแตกต่างของการใส่กับบ่ใส่นะครับผม นี่ครับ การใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมัน0060นะครับ เพิ่นจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับเริ่มลงหัวได้นะครับ นี่ครับ เห็นความแตกต่างนะครับ เห็นความแตกต่างนะครับใบนะฮะ เริ่มร่วงลงนะครับเหลือแต่ลำต้นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ใส่0060ลงไป นะครับพี่น้อง ฝั่งที่บ่ทันได้ใส่นะครับฝั่งที่บ่ทันได้ใส่ใบยังขี้หนาอยู่นะครับ ใบยังหนานะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นแปลงเดียวกันแหละครับแต่ว่าหังเฮ็ดให้เห็นว่าเขาความแตกต่างของการใส่ปุ๋ยระเบิด หัวมันกับบ่ใส่นะครับว่า ใบนี่ ถ้าแปลงใดใส่ก่อนนะครับ ใบมันสิเริ่มร่วง มันสิลงหัวนะครับ มันสิผลิใบนะครับ ใบนี่สิร่วงลงนะครับ ใบพวกนี้สิโลนนะครับ ถ้าได้ขวบได้นี่เพิ่นแล้วนะครับ ถ้าได้ใส่แล้วนะครับ เนี่ยก็คือกันนะครับ กับตัวนี้ นะฮะ ใบจะเริ่มร่วงลงเบิดนะครับ นะเหลือแต่ยอดปลายนี่แหละนะครับ พี่น้องพอได้เลี้ยงลำต้นเพิ่นไป นะครับก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาถึงเวลาแล้วคือ เพิ่นสิลงหัวเลยนะครับเพิ่นสิลงหัวนะครับเฮ็ดให้หัวใหญ่หัวยาวนะครับ เฮ็ดตามสูตรตาม ที่แนะนำในคลิปนะครับก็ใส่มาเรื่อยๆครับพี่น้องสิใส่แบบในรูปแบบเม็ดก็ได้นะครับ ในรูปแบบของ ปุ๋ยเม็ดก็ได้ขึ้นอยู่กับพี่น้องสะดวกนะครับในการใส่นะครับ ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆจากพี่น้องเคยเฮ็ดลักษณะใดนะครับก็เฮ็ดลักษณะนั้นละนะครับ แต่ว่าเอามาปรับใส่นะครับ มาปรับใส่ว่าเฮาสิใส่ในรูปแบบใดในรูปแบบฉีดบ่นะครับ ก็ได้คือกันในรูปแบบ ของการ ปุ๋ยเม็ดหยอดบ่นะครับ แล้วแต่เฮาสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็มาเปรียบเทียบให้เห็นว่าการใส่กับบ่ใส่นี่ มันสิแตกต่างกันนะครับ ใบสิเริ่มร่วงลงเบิดนะครับ ผม เนี่ยครับมันก็สิขึ้นนะ มันก็สิลงหัวนะครับ เนี่ยครับมันได้เวลาของเพิ่นแล้วนะครับ ผม ใบจะเริ่มร่วงลงเบิดหลังจาก6 เดือนไปแล้วนะครับ พี่น้อง บางคนว่าฉีดได้อีกบ่นะครับให้ทั้งใบได้อีกบ่ได้ครับเฮาก็ฉีดใส่ใบใส่ยอดเพิ่นนี่แหละนะครับ เป็นปุ๋ย 0060 นะครับเป็นปุ๋ย 0060 ในรูปแบบของเหลวหรือว่ารูปแบบของ เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ก็ฉีดได้เป็นพวกฮอร์โมนเกี่ยวกับพวกระเบิดหัวก็มีคือกันนะครับนำมาฉีดได้นะครับ ฉีดใส่ใบเพิ่นนะครับ เห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับ ผมแตกต่างกันอยู่เด้นะครับ ใบสิเริ่มร่วงนะครับเพิ่นสิลงหัวนะครับ ตัวนี้แหละในช่วงนี้แหละสำคัญนะครับ ฉีดมีฮอร์โมนตัวใดมันดีนะครับ เอามาฉีดนะครับ หลังจาก6 เดือนไปแล้วนี่นะครับ เนี่ยครับ เขายางฉีดได้นะครับหลังจาก6 เดือนไปแล้วเขาอยากฉีดอีกก็ฉีดได้ครับพี่น้อง ฉีดฮอร์โมนเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนสำเร็จแบบว่าเป็นสารระเบิดหัวมันนะครับมีขายตามท้องตลาดบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดก็สร้างเอามาผสมฉีดได้อีกครับ ฉีด ใส่ใบเลยนะครับ ใส่ยอดใส่ใบตรงที่มันเหลือนี่นะครับใบ นะครับใส่ยอดเพิ่นหรือว่าใส่น้ำลำต้นฉีดลงดินก็ได้นะครับถ้าเป็นดินมัน มีความชุ่มชื้นนะครับ มันก็สิลงกินได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยครับ การใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ มันก็เช็ดให้ ใบเริ่มร่วงนะครับ ครับผม คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายครับ มาเปรียบเทียบให้เห็นว่าการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันกับ บ่ใส่นะครับ มันแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าถ้า อายุ ได้6 เดือน ขึ้นไปแล้วที่เฮาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันใบมันจะเริ่มร่วงนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่ได้ใส่นะครับบ่ทันได้ใส่นะครับ ใบมัน ก็ยังหนาอยู่คือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละนะครับ มันเห็นความแตกต่างอยู่นะครับผม ใบสีเริ่มหนาอยู่คือเก่านะครับ มันก็สิค่อยร่วงไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็สิช้าแน่นะครับ มันบ่คือการได้รับปุ๋ย 0060 นะครับผม หรือว่าปุ๋ยระเบิดหัว นะครับ มันก็สิช้าแน่นะครับ ตัวนี้ก็สิใส่คือกันนะครับ หลังจากเฮ็ดให้เห็นแล้ว เปรียบเทียบให้เห็นแล้วว่าใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนี่ใบมันสิร่วงนะครับ ร่วงเร็วขึ้น นะครับ มันสิลงหัว ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ